เออไป
ไป
นับ
จกเลย เออเราจะมาจกอะไรตรงนี้มาเนี่ย
อ้าวโหทำไมวะใกล้สนอ
ไม่ทำไมมาตกไกลจังวะไกลจากที่ <laughs>
อืม เราอยากให้เขารู้
เอ้ย คืนนี้5 ทุ่มครึ่งดูบอลวะ
รู้แล้วน่าติดบอลจะตาย
ไปแล้วจ้า อุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยเคลียร์แล้ว
นอนนอนเถอะนอนยินหมดนอน
ไอ้เชี่ยยังไม่โดดเลย อุ้ยดีนะบ้านแม่งคนละชั้น แม่งและสีหัวกูเอกลักษณ์ชิบหาย
เอ้ย
กลับแล้วกีฬา
เอ้ย
มีฝากลูกเมียกูหรอกนะ
เออ ชิน
อีทสนใจไหม
อะ
ไม่ไอ้กีฬามึงดูของกูดูไงหน้าโดนสุดแล้วดูนี่
เย่
<laughs>
โดดไม่ทันโดดไม่ทันแล้วกูอยู่ตรงซอกตรงเนี้ยกูอยู่ตรงเนี้ย กูอยู่ตรงเนี้ย แล้วกีฬาไม่อยู่ข้างในกูอยู่ข้างนอกเนี่ย เราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้มันไปไหนแล้ววะกีฬา
ขอเกมขอให้เกมขอให้เกม
ดูเดี๋ยวยินมึงมาจกปูนยินมาจะพายินมาสอบไปดิ
ไม่ใช่เราวิ่งออกมาเจอนะ
อื
<laughs>
ม ยินสอบไปดิไปยิน
อืมยัน
กีฬากลับที่เราสิที่เราอยู่ไหน ไปใส่โม่งกันเถอะ <chuckles> ไปใส่โม่งมีที่แอบดีกว่านี้ไหม อย่าเพิ่งขอร้องอ่ะขอดูที่ดี
แอบอะ ไม่มีเหรอมีที่เดียวนั่นอะ
ไม่อยากโดนชนว่ะจริงๆอ่ะไม่อยากเสียเลือดเพราะอะไรแปลกๆอ่ะปะ
ปะ
ก่อน
อืม
โอ้โหได้เฉย
<sighs>
โอ้ไป ขยับตัวกู
ยิน
หึ
เขาเป็นผู้โชคดีใครจะเป็นผู้โชคดี
<laughs> อย่าพูดคำนี้กับฉันนะ มาวิ่งเรียนละ
ไม่ไงของเจ้า
วิ่งดิไอ้สัตว์วิ่งดิ เออ
ในพุ่มในพุ่ม
Welcome Welcome
เวลคัมอะไรวะ
โอ้โหเห็นหัวอีก
โอเค
อืม
<laughs> ได้ใช่ไหม
อืม
ได้ใช่ไหม
ยินมาทำอะไรตรงเนี้ย
เรา
Welcome หึ มาเอาเงิน
ยิน ยินตัวละครมันไม่น่ารักเลยอะแต่งตัวสวยๆหน่อยดิ
ไม่อะ
ไหนวะ
เออแต่ง
เวลชอบแบบสายดำ
อ่ะ
คิดว่าเราจะทันไหมขี่บึนบึน
เออไหนอยู่ไหนวะปั๊ม มาเจอกูตายเชีย
ไม่ต้องเรียกหมอนะ แล้วกูกดอุ้มตัวไหนนะ F9 อ่ะ
F9
ดีรถไม่ล็อก กูต้องทำเสียง แม่คะกีฬาไม่กินข้าวค่ะ แล้วโรงพยาบาลมันอยู่ไหนวะ
มันจะเป็นรูปไอ้อะไรวะหกเหลี่ยมอะ แต่ของข้าหล่นละ
ไอ้เฮียโรงพยาบาลไม่โหลด
เอาเอาเอา
โอเคโอเค
เอาโอ้โหวาบวาบโอ้โห
มองไม่เห็นหมอ หมอฮะ
โนอา
หมอทำไมหน้าเหมือน
เสียงนี่มัน
โอ้ย
อาพี่
โนอาหลบพี่
ขอโทษนะที่หัวเราะเสียงดัง
หมอ
พี่ก็สาวกู
ฮะพี่สาวเหรอ
ไอ้เอ้ยยกหัวเราะคนได้เกลียดเลย
อามาใครอ่ะ
มาเพื่อนพี่แล้วมันอดข้าวตายอ่ะ โอ้โห เป็นไงพี่
ไม่เห็นไหม
ดีไหม
คิด
อะ
ไม่เห็นไหม
ไม่อะรู้จักหมด
คนจังเลยเหรอ
อ้าวเป็นหมอด้วยกันต้องรู้จักเหรอ
ผมวิ่งจกไฟไป
ตังค์มาขอตังค์หน่อย
ฮะ
พี่ไม่มีแล้วพี่มันโดนค่าปรับตำรวจไป7,000ขึ้นนะพี่ โหไอ้เหี้ยแล้วกูไม่หันหัวดีนะเห็นเกงในกูไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่เห็นใช่ไหม
โอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็ม
ไม่ต้องกลัวเพื่อน มันแสลงตาอย่าดูเลยเพื่อน ปิดตาไว้ปิดตาไว้
โอ้ยกูพยายามตาย
ชิบ ตำรวจ เสียงใกล้ๆอย่างนี้ใจคอไม่ดี ตรวจแน่
ตำรวจแม่งยางแตกวะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยตำรวจวิ่งมาตรงนี้
เอ้า
เชี่ย เดี๋ยว
ฮะ มันยืนเออแล้วมันตรงนั้นวะ ไอ้เฉียวยักษ์กูว่ากูโดนวะ
เฮ้ยกูไม่มันวิ่งผ่านกู ไอ้เหี้ยวิ่งผ่านกูไปเลย
Nice. เอ้ยมันโดดอยู่มันโดดอยู่
เฮ้ยมันวิ่งผ่านกูไงได้ไงอะโอ้โหเหี้ยตกใจ คิราทำไงนี่กูไม่กล้าออกไปไหนเลยไอ้เหี้ยอย่างนี้มันก็เห็นกูนะ หรือมันไม่เห็นจริงๆวะ
มันน่าจะไม่เห็นอะ
มันตาหรือติ โดดกลับมาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไม่เห็นจริงดิ มึงไม่เห็น จริง ซีหัวกู ซีหัวกู จบแล้ว ไอ้เหี้ยกูลุ้นตั้งนาน
เฮ้ยมีคนวิ่งมา
กูลุ้น
มีคนวิ่งมามีคนมาอยู่เฉยอยู่เฉย
อืม มันวิ่งมาตรงกูมันไม่เจอมันวิ่งมาตรงมึงอะ
เออ เฮ้ยมันวิ่งมาตรงกูว่ะช่วยเยอะ
มันไม่โดดไปทางกูใช่ไหม
มันอยู่ตรงกูอ่ะ ใจคอไม่ดีเลย
เดี๋ยวว่าแต่มึง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูใจหายไปสองรอบเลยวิ่งผ่านสองรอบเลย กูว่ะ
เออเออเออใช่ใช่
ใช่เหรอเฮ้ยมันอยากขึ้นกล่องมานะกูขอแค่นั้นนะขึ้นมาทีเห็นกูอีกรอบเลยนะ
ตอนนี้ใครไม่กล้าออกเลยว่ะ
กูออกก็กูวิ่ง <laughs> กูวิ่งไปนู่นแล้วกูกลับบ้านเกิดกูแล้ว ลงท่อดิคะ ลงท่อดิคะรออะไรคะ กิอุ้ยเสียงรถเสียงรถ
ฮะ
คิระคิระโดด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  <laughs> การพังตัวของเรานี่มันคืออะไรกัน
เสียมาลาเสีย
ทำไมไม่ใส่เชือกพานเลยอ่ะ